สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาไปดูโมเมนต์อบอุ่นหัวใจของ Hope จากช่อง at toast with Hope เธอเป็นสาวต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทย แล้วได้เจอเรื่องราวดีๆ จนต้องหยิบมือถือขึ้นมาอ่านคลิปบอกต่อทันที อะไรคือสิ่งที่ทำให้เธอยกย่องคนไทยและวัฒนธรรมไทยว่า น่ารักที่สุด ไปดูพร้อมกันครับ Hope เริ่มต้นคลิปด้วยประโยคที่ฟังแล้วชื่นใจมากครับ เธอบอกว่า มีบางอย่างเกี่ยวกับคนไทยและวัฒนธรรมไทยที่พิเศษมาก คือทุกคนน่ารักและเป็นกันเองสุดๆ ปกตินักท่องเที่ยวอาจจะกังวลเรื่องการสื่อสาร หรือการเข้าหาคนท้องถิ่น แต่สำหรับ Hope เธอรู้สึกว่าเมืองไทยคือพื้นที่ปลอดภัย ไม่ว่าเธอจะไปที่ไหน เธอได้รับพลังงานบวกจากคนรอบข้างเสมอ เหตุการณ์ที่น่ารักที่สุดเกิดขึ้นที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งครับ Hope เล่าว่า เธอกับลอเรนซ์แฟนหนุ่มกำลังเดินเล่นกันชิวๆแล้วไปเจอกับกลุ่มคนไทยกำลังเล่นตะกร้อกันอยู่ ทันทีที่คนไทยเห็นว่าลอเรนซ์ให้ความสนใจ พวกเขาก็ไม่ได้ปล่อยให้เป็นแค่คนแปลกหน้า แต่กลับกวักมือเรียกให้ลอเรนซ์เข้าไปร่วมวงเล่นด้วยกันทันที ภาพที่เห็นในคลิปคือลอเรนซ์กำลังพยายามเตะตะกร้ออยู่กลางวงล้อมของคุณลุงคุณน้าชาวไทยครับ ถึงแม้ภาษาจะเป็นอุปสรรค แต่กีฬาและเสียงหัวเราะคือภาษาสากล Hope เล่าเสริมด้วยรอยยิ้มว่า คนไทยกลุ่มนั้นไม่ได้แค่ให้เล่นด้วยนะ แต่ยังช่วยสอนเทคนิคว่าต้องเตะยังไง วางเท้ายังไง แถมยังมีการขอถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกด้วย เป็นภาพที่อบอุ่นหัวใจมากๆครับ สิ่งที่ Hope เน้นย้ำคือบรรยากาศครับ เธอรู้สึกว่ามิตรภาพที่ได้รับมันจริงใจและไม่เสแสร้ง เธอบอกว่าไม่ว่าพวกเธอจะไปที่ไหน หรือทำอะไร ทุกคนเป็นมิตรมากจริง ๆ นี่แหละครับ คือเสน่ห์ที่แท้จริงของไทย ไม่ใช่แค่อาหารหรือสถานที่ท่องเที่ยว แต่คือน้ำใจของคนไทยที่พร้อมเปลี่ยนคนแปลกหน้าให้กลายเป็นเพื่อนได้ในเวลาไม่กี่นาที คลิปของ Hope เป็นข้อพิสูจน์ครับ ว่าการท่องเที่ยวที่ดีที่สุด คือการได้รับประสบการณ์ดีๆ จากผู้คนในพื้นที่สำหรับ Hope และลอเรนซ์ทริปไทยครั้งนี้คงเป็นความทรงจำที่ลืมไม่ลงแน่นอน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เคยเจอโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้บ้างไหม comment ต์มาแชร์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ